สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แตงกวา จิราพร พูดกลับลำไม่เป็นทอม เผยบอกเลิกเอ พศิน เพราะถือเคล็ดบูชาพญานาค จากกรณีที่ทางด้านแตงกวา จิราพร อดีตภรรยาสาวสวยของเอ พศิน ได้ผันตัวไปเป็นสาวหล่อและกลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกันกับอดีตสามี ใช้ชีวิตแบบครอบครัวแต่ไม่ได้ใช้สถานะสามีภรรยาก็ทำเอาชาวเน็ตเกิดความสงสัย ว่าอะไรทำให้สาวแตงกวาได้เปลี่ยนตัวเองไปมากขนาดนี้ ล่าสุดรายการถามสุดซอยทางช่องเนชั่นดำเนินรายการโดยเอิร์ก พรหมพร เปิดใจสัมภาษณ์สาวแตงกวา อดีตภรรยาของเอ พศิน เปิดตัวเป็นทอมและสาเหตุทำไมต้องบอกเลิก ถือเคล็ดบูชาพญานาค ซึ่งพิธีกรก็ได้ถามว่าตอนแรกที่บอกเลิกก็คือแก้เคล็ดใช่ไหม สาวแตงกวาก็ได้ตอบว่า ทีแรกคิดไปเองว่าเราเพิ่งบูชาพญานาค แต่ไปไปมามานั่งคิดจะไปโทษท่านทำไม ทั้งที่อยู่ที่ตัวเราล้วนๆ ท่านไม่เกี่ยว และเจ้าตัวยังบอกอีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับท่านเลย คนเลิกกัน มีเหตุผลของแต่ละคนอยู่แล้วจริงๆ เข้าใจผิดไปเองเราบูชาจริงแต่เรื่องเลิก ไม่เกี่ยวค่ะ เป็นความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย ซึ่งการมาหึงหวงกันก็ลำบากใจในทั้งคู่ ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันในฐานะพี่น้อง และยืนยันไม่ได้เป็นทอม แตงชอบลุคนี้มากกว่าเป็นตัวของตัวเอง เป็นผู้หญิงสตรองอยู่แล้วเหมือนแมนๆด้วยซ้ำ ตอนผมยาวแตงก็แมนๆแต่งตัวเท่ๆ แต่คนไม่ได้โฟกัสเพราะผมยังยาว นั่นเองล่ะค่ะ